พอสึกออกมาเขาก็คือหายจากหนูแบบไปเลยค่ะ
อืม
ก็คือช่วงนั้นก็เหมือนห่างกันไปประมาณกับสี่เดือนได้ค่ะ
อันนี้คือหลังจากสึกแล้ว
หลังจากที่เขาสึกแล้วค่ะ
และ
คือมันเหมือนพอเราเครียดเรากินไม่ลง
อืม
มันก็เลยทำให้เราผอมลง พอเราผอมลงตัวมิ้นเป็นคนช่วงตัวยาวมันก็ยืดก็เกิดการที่ปอดยืดตามตัวไม่ไม่ไม่หวัดไม่ไหวผอมเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เลยผอม อ๋อ เออ
ตัวยืดก็เลยเกิดการฉีก
ก็เลย ปอดฉีก
คือเหมือนเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นนานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยพี่ภูผาไปบวช แล้วเขาก็อินในธรรมะมากๆ
อ๋อ
แล้วเหมือนวันนี้เขาเห็นพี่เต๋อเขาบอกว่าเหมือนเห็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบอินทางธรรมะสุดๆ รู้สึกว่าเหมือนแบบ คือเขาครอบครัวใหญ่ทำธุรกิจด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ารำคาญจิตรำคาญใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็คือหายไปเลย พอสึกออกมาเขาก็คือหายจากหนูแบบไปเลยค่ะ
อืม
ก็คือช่วงนั้นก็เหมือนห่างกันไปประมาณกับสี่เดือนได้ค่ะ
อันนี้คือหลังจากสึกแล้ว
หลังจากที่เขาสึกแล้วค่ะ
และในช่วงเวลาสี่เดือน
โดยไม่มีการบอกอะไรเราเลยในการหายไป
ไม่เลยไม่เลยไม่ได้
อ่ะแล้วช่วงเวลาสี่เดือนนั้นคือเราถามตัวเองยังไงบ้าง
เราก็ตกใจเหมือนแบบ เอ๊ะ ฉันทำอะไรผิด แล้วก็มาทบทวนกับตัวเอง แล้วก็มีการคุยกับพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นอะไร เขาก็ยังบังคับให้พี่น้องทำวัดเช้าวัดเย็นนอนเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ออกมาก็ใส่ชุดขาวอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เหมือนยังติดอยู่กับความสบายใจตรงนั้น
เออ
แต่พอเขาได้กลับมาทำงาน กลับมาอยู่ทางโลก เขาก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ
อืมอ่ะแล้วใน
อ๋อ
part ของมิ้นเองมิ้นถามตัวเองไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราผิดหรือว่าเรา
ก็ถามเพราะว่าตอนเขาบวชอะมินก็ไม่ได้ไปงานบวชเขาด้วยเพราะว่าช่วงนั้นมินถ่ายละครเยอะค่ะ
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยหรือเขาโกรธที่เราไม่ไปนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พอไปมาพออยู่ไปด้วยแบบก็อ่ะเขาก็ค่อยๆกลับคืนมาแต่ต้องให้เวลาเขา
อืม
เราก็ไม่ได้เร่งรีบแต่ก็คิดว่าเออถ้าเราถ้าเราไม่ใช่ต่อกันมันก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังไม่ได้แบบคิดว่าแบบอุ๊ยเลิกเลยเพราะมันไม่มีการบอกเลิกหรือไม่มีการคุยกันหรือเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม เออ แต่มีความแบบมีความแบบเอ๊ะหรือว่าเทหรือยังไงเออ
อ่ะมิ้นถามตัวเองไหมว่าหรือว่ามันเป็นการเลิกแบบ
แบบไม่บอก
ไม่บอกหรือเปล่า
ความเงียบคือการบอกเลิก
ก็ก็ยังได้คุยกับที่บ้านเขาอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่ตู่ก็ยกกองไปถ่ายก็คือค่อยๆไปละลายพฤติกรรมเขาว่าเออเรากลับมาอยู่โลกมนุษย์เราเด้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แต่แต่ที่สิ่งที่ทำให้เราป่วยก็คือเราคิดมากกับ
คือมัน
อืม
เหตุการณ์
เหมือนพอเราเครียดเรากินไม่ลง มันก็เลยทำให้เราผอมลง พอเราผอมลงตัวมิ้นเป็นคนช่วงตัวยาวมันก็ยืด
อืม ก็เลยผอม
ก็เกิดการที่ปอดยืดตามตัวไม่ไม่ไม่หวัดไม่ไหวผอมเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ
ตัวยืดก็เลยเกิดการฉีก
ก็เลย ปอดฉีก
แต่ว่าฉีกไม่เยอะประมาณห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วตอนนั้นมันอาการมันเป็นยังไงคะมินอาการปอดฉีก
เจ็บค่ะหายใจก็เจ็บ หัวเราะก็ไม่ได้คุยกับใครเยอะก็แรงเยอะก็ไม่ได้ใช่แล้ว
มันสะเทือน
อืม
ก็เลยแบบไปตรวจที่โรงพยาบาลตอนแรกกับเพิ่งมารู้ด้วยว่าทุกวันนี้พอเขาเห็นข่าวเขาถึงว่าตอนนั้นเขาคิดว่ามิ้นท์สำออยหรือเปล่าแบบว่า
<laughs> เรียกรับความสนใจ
เขา เอ
ทำการแสดงเห
อ
เออ
รอทำการแสดง
เออ
ใช่มินเพิ่งมารู้ตอนนี้มินบอกว่าแหม
เออเออเออแล้วแล้วพอตอนนั้นคืออาการแล้วมันเป็นยังไงรักษาวิธีการเยียวยาตัวเองยังไง
รักษาอะไรไม่ได้ไม่มียาที่กินแล้วหายก็คือ
อืม
ให้มันสมานเอง
ปล่อยให้ร่างกายสมานเองเพราะเราไม่ได้ฉีกถึงขั้นต้องเย็บ
สมานเอง เออ
แต่ว่าให้ร่างกายค่อยๆฮิวตัวเองแต่ทุกวันนี้ก็คือทำให้เราแบบไปดำน้ำไม่ได้คุณหมอก็ไม่อนุญาต
อ๋อ
อืม
ให้ทำกิจกรรมอะไรที่ผาดโผนเยอะค่ะ
อ๋อที่มันกดใช่ไหมกด
ใช่ใช่ก็เป็นเป็นอันตรายก็เลยไม่เป็นไรทำอย่างอื่น
แสดงว่าหมายความว่า body มินคือปอดนี่คือ
เซนซิทีฟมากใช่ค่ะช่วงนั้นก็คือต้องงดรับละครบูไปแบบปีหนึ่งคือ
sensitive อืม อืม
ช่วงนั้นพอแบบหายก็คือเหมือนร่างกายมันต้องค่อยๆฮิวตัวเองมันไม่ได้มียารักษาอยู่โรงพยาบาลคุณหมอก็ให้แค่แบบตัวช่วยหายใจเฉยๆอะค่ะ
อืม เออ
แล้วอย่างตอนนี้ก็คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
คือไปตรวจก็ยังไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซนต์ว่าแบบไปใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นปกติได้แต่ก็คือให้เฝ้าระวังเอาไว้ว่ามันอาจจะเหมือนมันเหมือนลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่มันเกิดการแล้วอะไร
อืม
อ๋อมันก็ต้องสมานด้วยตัวมันเอง่
อย่างเงี้ย ใช
อ่ะแล้วพอนะวันนั้นครบสี่เดือนแล้วเราได้คุยหรือได้เคลียร์ใจไหมว่า
ใช่ ก็ได้คุยเขาก็คือแบบไม่มีอะไรก็คือถ้าบวชอีกทีก็ ก็อินอยากจะบวชอีกถ้ามีโอกาสก็อยากจะบวชอีกหนูก็แบบ
เออ
กลัวไหมเราเป็นกลัวไหม
เครียดไหม
<laughs> จะหายไปกี่เดือนนะรอบนี้
เออเรากลัวไหมตรงเนี้ย
หนูก็แบบว่าสิบสองปีแล้วเนาะ <laughs> ถ้าบวชอีกทีคืออาจจะบวชตลอดชีวิตไปเลยก็ได้แต่ก็ไม่เป็นไรมินว่าอะไรจะเกิดก็เกิด
เออ อืมอืม
ก็ก็ปล่อยให้ให้เป็นไปตาม ตาม ปกติของชีวิตอะค่ะก็ไม่ได้แบบ
อืม
ไปห้ามเขาแต่ก็คือแบบแซวเล่นๆว่าหืมถ้ามาทิ้งฉันตอนสิบสองปีเนี่ยนะ
อืม
โบนันซ่า
ไอ้อย่างพอเขารู้แล้วว่าเราเป็นจริงอย่างเงี้ยเขาแบบมีปลอบใจเราไหมหรือว่าว่ามีของขวัญอะไรให้ไหมเฮ้ยรู้สึกผิดอะไรเงี้ย
ไม่มีของขวัญแต่ว่า ตอนนั้นคุณพ่อเขาก็น่ารักแบบดูแลค่ารักษาให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็รู้ว่าแบบเออเป็นเพราะอะไรที่บ้านเขาน่ารักมากๆค่ะแต่คือพี่ผาเขาก็ไม่ได้แบบ
อืม อืม อืมอืม
ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นจริงเป็นหนักก็คิดว่าเราอุ๊ยแบบเป็นจริงหรือเปล่านะ
อืม
เออสนใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้รู้สึกรู้สึกผิดไหมตอนนี้เขาอะแบบเฮ้ย
เขาก็รู้สึกแบบว่าอ้าวก็หลังจากนั้นเขาก็รู้ว่าเป็นจริงๆเขาก็ดูแลว่าแบบเออทำอะไรก็ระมัดระวังหน่อยอะไรเงี้ยพา
เออ
ก็พาไปหาหมอทุกทุกปี
อืม
ออกค่าตรวจสุขภาพให้ตลอดอืม
อ๋อ
อันนี้คือเป็นของขวัญนะเหรอ
เป็นของขวัญซื้อแพ็กเกจตรวจสุขภาพให้ทุกปีค่ะ
เออแล้ว
แล้วเขารู้ไหมว่าจริงๆมันเป็นสาเหตุของเพราะเขาเลยทำให้เราแบบกลายเป็นแบบนี้
คือมินก็ไม่อยากจะไปโทษเขามินก็ว่ามันก็เป็นที่ตัวเราร่างกายเราคือปกติผู้หญิงคนอื่นผอมก็อาจจะไม่ได้ปอดฉีกแบบเราก็ได้มันอยู่ที่ร่างกายของของเราเองมากกว่าค่ะ
อืม เออ เออ
อันนี้มันคือเหมือนเป็นการพิสูจน์รักแท้ไหมเพราะว่าฉันรักเธอจริง
โอ้
เออ
รักรักจนปอดฉีก
รักจนปอดฉีก
ได้ยินไหมพี่เขาบอกพิสูจน์เหรอเนี่ย
เออ
มินว่ามันมันก็เหมือน ก็มันก็เป็นเรื่องของชีวิตปกติมินก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการพิสูจน์หรืออะไรก็คิดว่าถ้าณเวลาวันนั้นมินรอไม่ได้ก็อาจจะไปไปต่อกับคนอื่นแต่มินก็คิดว่าเออแบบเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้เจอใครหรืออะไรเขาก็ไม่ได้ commitment อะไรกับกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่านี่ก็คือเนี่ยแหละคู่แท้ฉันแหละ
ยังไม่รู้พี่ยังไม่รู้
<laughs> จนกว่าจะถูกขอแต่งงาน
เออ
ค่ะ
อ่ะแต่พี่อ่ะพี่ถามจริงคำว่าสิบสองปีมันกดดันแล้วมันนะวันเนี้ยที่ต้องถาม
<laughs>
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันตัวเองเพราะอย่างที่มิ้นบอกว่ามิ้นเป็นคนใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆเป็นยังไงก็เป็นไม่ได้ไปคาดหวังหรืออะไรก็คิดว่าถ้าวันนี้เราเรามีมีความพร้อมเราก็ไปเองแหละเออแต่ว่าทุกคนก็ถามก็เข้าใจเป็นเรื่องปกติที่ที่ก็คบกันมายาวนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่หลักการใช้ชีวิตของเราทั้งคู่ยังแบบยังยังไม่ได้คิดถึงเรื่องตรงนั้นนะคะ
อืม
แต่คำตอบของมิ้นดูชิลกว่าตอนปีที่เจ็ดปีที่แปดอีกนะนะวันเนี้ย
เออ
ใช่เพราะว่ามันมันเหมือนเราก็เริ่มเห็นเห็นวัฏจักรชีวิตของของหลายๆอย่างมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไปเคร่งเครียดหรือไม่ได้รีบถ้าวันหนึ่งพร้อมก็ก็พร้อมค่ะ
อืม
ครอบครัวเริ่มถามเลยใช่ไหม
ถามเยอะมากค่ะถามถามทุกคนแหละถามเยอะมาก
เออ
ใช่ไหมล่ะเจอทุกครั้งพี่ๆก็จะแบบว่าหรือยังหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วครอบครัวเขาอะครอบครัวเราถามแล้วครอบครัวเขาถามไหม
ครอบครัวเขาก็ถามค่ะถามเยอะแต่ก็ก็เราก็บอกว่าก็ก็ตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าค่ะ
ไม่แต่ว่าแต่ละ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ